อ่ะนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม อ๋อสวัสดี เอฟ ซี ด้วยนะครับผม วันนี้ร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์สุรินทร์นะครับยี่สิบห้าสิงหานะครับผมวันนี้เป็นวันอาทิตย์ นะครับผมก็เดี๋ยวจะมีสินค้ามานำเสนอ มากมายหลายอย่างเหลือเกินวันนี้นะครับ ถ่ายมัวซั่วเต็มไปหมดเลย วันนี้ถ่ายแบบเละเทะไปเลย นะครับอ่ะพี่เป้ลุยเลย เรา
สวัสดีพี่น้องประชาชนครับ
สวัสดีครับอ่ะครับอ่ะโอเค จบคลิปหรือยัง
ครับ
จบเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้
เอ่อนำเสนอครับนี่มือแพ็คครับผม
อ่ะมือแพ็ค
มือแพ็คครับ
ครับมือแพ็ค
ท่านใดว่าคิดว่า เอฟ ซี ท่านใดว่ามือแพ็คคนนี้นะแพ็คดีนะครับขอเสียงตบมือหน่อยครับผม
อ่ะ คอมเมนต์มาเลยนะครับผมให้กำลังใจทีมงานนะครับ
คอมเมนต์มาเลยว่า
มือแพ็คของเรา
ขอกำลังใจนะครับทีมงานมือ
ไอไอทิศศึกใหม่ด้วย
ที่ศึกใหม่เดินคนหนึ่งนะครับผม
สองสองวันนี้ไอทิศศึกใหม่ช่วยแพ็คนะครับผม
นะครับ นะครับท่านใดที่แพ็คดีนะครับขอเสียงปรบมือนะครับผม
ครับนี่แหละมือแพ็คของเรานะครับผม
คนนี้เลยครับผม นะครับ นะครับนำเสนอเลยนะครับผม คืนละพันห้านะครับผม
อ่ะ <laughs> ไม่ใช่บาโฮนะจ๊ะ
ครับผม
ไม่ใช่บาโฮนะจ๊ะอ่ะเป็นว่าร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์สุรินทร์นะครับ หลายท่านมีเบอร์มีไลน์ผมแล้วนะครับเนาะ ก็ร้านเราไม่มีเก็บปลายทางเช่นเคยนะครับผม ถ้าจองปากเปล่าผมไม่รับประกันนะครับ ว่าท่านจะได้ของท่านต้องโอนมัดจำแล้วก็นัดวันเท่านั้นนะครับผมของที่ซื้อไว้ก็ขอเป็นไม่เกินสิบวันหรือห้าวัน หรือเจ็ดวันเอาเจ็ดถึงสิบวัน ถ้าเกินเนี้ยท่านไม่มาเอาผมถือว่าหลุดนะครับ ผมขายต่อได้เลย ท่านจะจ่ายหมดหรือจ่ายแค่มัดจำก็ได้ ผมไม่เก็บให้นะครับ แจ้งตามนี้เลยอ่ะขายเลยพี่เป้
นะครับ ครับตัวนี้นะครับ
อันนี้หวยไหมอันนี้หวยบ่
นะครับผมอันนี้
หวยบ่
หวยครับ
แปดห้า
นะครับ แปดศูนย์แปดสาม
แปดศูนย์แปดแปดแปดสามก็หกตัวนะครับ
นะครับ
ผมหกตัวตรงนะครับผม
ครับผม
ไอไอสองตัวนี้ไม่ต้องไม่ต้องถามนะครับ ปิดไว้เลย
นะฮะ
ห้าแปดแปดศูนย์แปดสามนะครับ งวดนี้อย่าลืมนะครับผม
ล่างเต็มๆครับรอลิงล่างนะครับผม
อ่าอันนี้ล่าง
นะครับแปดสามนี่เลย
อันนี้สูงนะครับก็คือบนนะครับผมเข้าใจกันง่ายๆ
คูณ นะครับบน
สูงก็คือบน
อันนี้กักนะครับผมกักไว้ที่แปดสามเด่นนะครับเด่นแปดสาม
เอ อ เออนะครับผม
ตกลงเราจะขายให้หวยเขาไม่ใช่อะไรนะครับผม
ห้า ใบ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 
นะครับตัวนี้นะครับ
อันนี้สามตัวหลังนะครับ
สี่ตัวครับผมนะครับตัวนี้นะครับเป็น
เอาจุยกระนุยมีเอาไม่ใช่ ตู้ซะได้
W นะครับเป็นตู้เป็นตู้ลำโพง W
ตู้ซะได้ ตู้ลำโพงอ่ะใบละพันห้าจบข่าว
ใบละพันห้ายี่ห้อนี้เลยนะครับผมนี่
จบข่าวเสร็จแล้ว อันนี้
พี เค นะครับ
ไม่ไม่รู้ว่าเป็นเป็นโลโก้ของเจ้าของตู้หรือเจ้าของอะไร
นะครับ
ผมไม่รู้แต่ตามนี้
นะครับ นะครับ
เป็นแผ่นดินไหวหน้าโค้งมีรูตะแกรงปั๊ม
นะครับ
ตะแกรงปั๊มขอบเหล็กหูยกไม้
ต่อ W เลยนะครับ
นะครับเอา
นะครับ อันนี้
ก็บอกว่าแผ่นดินไหวมา W อีกแล้ว
นะครับ
ยี่เดี๋ยวลูกค้าถามก็ปากันงงงงอีก
W เป็นไว้ นะครับ
ประมาณนี้ใบละพันห้าอ่ะ
นะครับสิบแปดนิ้วนะครับนี่นะครับ
อืม
อันนี้สิบแปดนิ้วเหมือนกันนะครับ ผม
ตู้อะไร
ตู้ลำโพงครับ
เอ๊ะติดเฮ้ย
นะครับตู้ลำโพงอันนี้อะไรนี่เขาเรียกยี่ห้ออะไรแบบนี้เลย
ตู้ W
W
W ขนาดเท่าไหร่
ขนาดเอ่อแปดสิบนะครับ
แปดสิบอะไรแปดสิบ
แปดสิบนะครับ กว้างแปดสิบนะครับ สูงหกสิบห้า ลึกแปดสิบนะครับลึกไปข้างหลัง
แปดสิบแปดสิบหกสิบห้าเอาหกสิบห้าบนจะล่าง
นะครับ ตอนนี้ใบละเก้าร้อยบาทนะครับ
ใบละเก้าร้อยบาทเท่านั้น
นะครับมีรูหนึ่งรูนะครับผมนี่นะครับ
ขอบเหล็ก
นะครับ
ขอบเหล็กไม่ผุนะครับไม่ผุไม่ผุ
นะครับไม่ผู้สภาพยังประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แปดเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ได้อยู่เนาะ
นะครับผมเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เดินได้อยู่นะครับยังไม่รวมส่งนะครับผมนะครับวันนี้พาไปดูสินค้าในร้านนะครับผมมานะครับ
อ่ะ ไปดู
ไปดูนะครับแล้วก็มาดูครับผม ตัวนี้นะครับเป็นอะไรนี่ บีวีนะครับ อ่ากว้างห้าสิบแปดลึกแปดสิบสูงแปดสิบนะครับผมนี่นะครับผม
อันนี้หายไปตัวหนึ่งนะครับไม่ครบท่านไปหาใส่เอง
ครับ นะครับ
รางวัลที่หนึ่งนะครับผม
นะครับอะไรเองนะครับศูนย์นะครับผม
อ๋อเลขศูนย์อ๋อเลขศูนย์
นะครับเลขศูนย์
อันนี้ล่างนะครับผม
นะครับ
สามตัวสามตัวหลังนะครับ
นะฮะ
อันนี้สามตัวหลังสองศูนย์
ครับ
อันนี้สองตัวหน้าหนึ่งสองศูนย์อ่ะตามนั้นครับ
ครับผมอ่ะพันคูณพันครับผมนะครับ
พันกุ <laughs> อ้าวใบเท่าไหร่ใบเท่าไหร่
ใบละพันสองร้อยบาท
ใบละหนึ่งพันสองร้อยสองร้อยบาท
นะครับเป็นมือจับไม้นะครับ
บีวี บีวี
นะครับ
บีวี
อันนี้เป็นอะไรนะ
พาเลต
ฝาหลังนะครับฝาหลัง
ฝาหลังมีพาเลตด้วย
มีมีผลิตด้วยนะครับผม
มีพาเลต
นะครับ
มีพาเลตอ่ะ
ครับ
อันนี้พัดลมไม่เกี่ยวนะครับผม
เราไม่เกี่ยวครับ
อ้าวพี่เป้ยืนฝั่งโน้นผมยืนฝั่งนี้เลย จัดไปพี่เป้ ดอกรุ่นไหนว่ามารุ่นไหน
นะครับดอกอันนี้นะครับเป็น Audio Device นะครับรุ่นแปดร้อยวัตต์เลย
ไหน
นะครับนี่นะครับนู่นะครับราคาตกนะครับ
ดู สองพันสามร้อยบาท
นะครับดอกละ สามพันสองร้อย สอง สองพันสามร้อยบาท
สองพันสามร้อยบาทสภาพสวยมากนะครับสภาพนี้แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้น
นี่ครับดอกเดิมๆ ดอกสวยนะครับมีอยู่ อ่ามีอยู่แปดดอก
อ่า เฉพาะ Audio Device มีแปดดอกแล้วก็
นะครับ
P Audio แปดร้อยวัตต์รุ่นนี้นะครับจะมีอยู่สองดอกเดิมๆ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะตัวนี้ใจ Challenger ไหม
เอ่อ
Challenger
Challenger นะครับตัวนี้
Series ซี แอล
แปดร้อยวัตต์เหมือนกัน
ซี หนึ่งแปด อี แอล
นะครับแปดร้อยวัตต์
นะครับตัวนี้แปดร้อยวัตต์
นะ
ดอกสวยเลยดอกสวยๆเดิมๆเลยดอกละ
ด้วยกับ ดอกสวย
สองพันสามร้อย บาทเท่านั้น
นี่นะครับ
นี่ครับนี่สวยๆเลย
สวยเลย นะครับสวยๆนะครับ นะครับ
<laughs> ไม่ได้ทำความสะอาดหนึ่งดอกนะครับขาวๆเลยอ้าวไม่เป็นไรคุยราคารถได้
แล้วก็มาที่ ตัวนี้ Challenger นะครับรุ่น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับตัวนี้นะครับเป็นโครงโลสวยๆนะครับดูนี่ตามนี้เลยนะครับสวยมาก
สวยมาก สวยมากดอกละ
ตัวนี้ ดอกละ สามพันสามร้อย บาทนะครับผม สามพันสามร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับนี่
Challenger หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ดอกละ สามพันสามร้อย บาทเท่านั้น
นะครับนี่นะครับมีอยู่สี่ดอกนะครับนี่นะครับผม
อ่ะต่อเลย
นะครับ
อันนี้โปรพัทเมื่อวานนะครับไม่ไป
นะครับ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับเดิมๆสวยๆเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทยังไม่รวมส่งโปรพัทสิบแปดนิ้วโครงหล่ออ่ะ
นะครับกิฟนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวอันนี้เราให้ราคาราคาให้ดูฝั่งนี้นะครับผม
อืม ยืนผิดข้างกันแล้วมันยืนด้วยกันก็ไม่ได้เพราะมันติดกัน
อันนี้ นะครับยก นะครับยกยกให้ดูก่อนว่าดอกสวยไหมนะครับนี่นะครับ
ดอกนี้ระดับนางงามเลยนะครับผม
นะครับดอกละ สามพันเจ็ดร้อย บาทมีอยู่สี่ดอก
สามพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น
นะฮะ
ราคาเฉพาะคลิปนี้นะครับราคานี้
นะครับ นี่นะครับ
ครับถ้าเกินจากนี้ไปนี่ผมผมขึ้นราคาเป็น
สี่พัน
สามพันเก้าร้อย หรือ สี่พัน
นะครับอันนี้ดอกมอนสเตอร์นะครับผมตัวนี้นะครับ
ดอกเดี๋ยวราคา
นี่ สี่พันสามร้อยบาทนะครับผม
หนึ่งพันแปดร้อยบาทวหนึ่งพันแปดร้อยบาทไอ้หนึ่งพันแปดร้อยวัตต์
ตัวนี้ นะครับ
ไว้
ไว้ไว้ไว้สี่ร้อยห้า
ไว้ห้านิ้วนะครับผมเก้าสิบแปดดีบี
ไว้ห้านิ้วนะครับผมตัวนี้นะครับผมน้ำหนักเบานะครับน่ายกมากเลยนะครับผม
อืมเบาเบาเบาวิว
อ่ะนะครับผม ตามนี้ ตาตามตามนี้เลยนะครับนี่นะครับน้ำหนักเบาน่ายกนะครับผมนี่นะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรเดี๋ยว
ไม่รู้ครับผม
ลูกพี่ไปดูหมาให้น้อยลูกพี่
นะครับตัวนี้นะครับ
หมาอะไรอะไร
ตัวนี้ดอกเดิมๆนะครับไม่เคยซ่อมเลยนะครับดู
เดิมๆสวยเลยนะครับเก่าเก็บตัวนี้
นะครับมียูซีดอกนะครับผม
ดอกละ สี่พันสามร้อย บาทเท่านั้น
ครับยังไม่รวมส่ง
อ่ะดอกนี้ต่อเลยพี่เป้
ตรงนี้นะครับเป็น K Power นะครับเป็นโครงปั๊มนะครับผมแปดร้อยบาทนะครับผม
แปดร้อยวัตต์ จอยกระนุยมิว
พันห้าร้อยวัตต์นะครับผมนี่นะครับพันห้าร้อยวัตต์
ไว้กี่นิ้ว
บอยสามนิ้วโอสี่นิ้วนะครับผมตัวนี้
ไว้สี่นิ้ว
นะครับตัวนี้เป็นดอกซ่อมแล้วนะครับแต่ไม่เบียดนะไม่มีเบียดนะครับ
ซ่อมแล้วแต่ใช้งานได้ปกติ
นะครับไม่มีเบียดนะครับผมตัวนี้ดอกละแปดร้อยบาท
แม่เหล็กสามร้อยเลยนะนี่ตัวเนี้ยแม่เหล็กใหญ่มากเนี่ยแม่เหล็กใหญ่
ใช่ครับ เป็นเหล็กสามร้อยครับผมใช้งานปกตินะครับไม่มีไม่มีเบียดนะครับนี่นะครับดอกสวยๆเลยนะครับ
แม่เหล็กสามร้อยมิล ดอกละเท่าไหร่
ดอกละแปดร้อยบาทนะครับผม
เราไม่ได้ทำความสะอาดนะครับไม่ได้เช็ดหน้าให้
นะ ก็เช็ดหน้า
โอ้ดอกละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทยังไม่รวมส่งนะครับ
นะครับ
คือคือแจ้งอย่างนี้นะครับผมทุกท่านก็คือดอกลำโพง ที่ผมลงราคาอยู่เนี่ยราคาเรายังไม่รวมจัดส่งนะครับเพราะว่าแต่ละพื้นที่ราคาส่งไม่เท่ากันเนาะพี่เป้เนาะ
ใช่ใช่ครับไม่ไม่เท่ากันแน่นอน
ครับ จังหวัดอื่นเราไม่ค่อยซีเรียสแต่จะเป็นจังหวัดไอเขาเรียกอะไรกรุงเทพและปริมณฑล
ปริมณฑลนะครับ
แล้วก็มีอีกอำเภอหนึ่งที่โดนไปเมื่อวาน
ครับโดนไปเมื่อวาน
อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก
นะครับเราคิดค่าส่งไปเท่าไหร่เอง
โอ้โห เจ็บหนักเลยก็คือส่งไม่ถึงนะครับ
ส่งไม่ถึง
ส่งไม่ถึงถึงแค่แม่สอด
ครับ ก็ร้านก็ขาดทุนนะครับขาดทุนทั้ง
หนักจริง อ๋อไม่เป็นไรเราเพื่อ
คนมาแล้วครับ
เอฟ ซี โอนมาแล้วเราจัดส่งให้
นะครับ ตัวนี้ดอกนาโนวานะครับผมตัวนี้นะครับเดิมหนึ่ง
โอ้ เดิมหนึ่งส้มหนึ่งใช้งานได้ไหม
ซ่อมหนึ่ง ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ใช้งานไม่ได้นะครับเสีย
ดีหนึ่งเสียหนึ่ง
นะครับคู่นี้นะครับผมราคานี้เลยนะครับ
คู่ละเท่าไหร่
คู่ละเท่านี้เลยครับนี่
สองพันสองร้อย บาท
นะครับผมนี่ นะครับ
อันนี้ดีหนึ่งเสียหนึ่งหรือว่ายังไง
นะครับ นะครับ พี่ดับเครื่องเลยครับ
ให้เขาขยับรถออกเลยขยับรถออกเลยใคร
นะครับ
มันไม่จบคลิปแล้ว
นะครับผม
อ่ะ
อ่ะนะครับ
ครับบอง
ไม่เป็นไรครับ นะครับดอกนี้
บอง มีใครอยู่หน้าร้านไหมลูกน้องผมมีอยู่ไหมบอง อ่า
นะครับ
ลูกพี่ไอ้ลูกพี่
<coughs> นะครับผม
มีใครอยู่ไหมมาขายดอกสองดอกมา
นะครับผมอันนี้เป็น Challenger แปดร้อยวัตต์เหมือนกัน
อ่ะเลือกเลยบองเลือกเลยเนี่ยนะครับเอฟ ซี พี่ Facebook พี่ชื่ออะไรครับผม เค พี เค พี Sound นะครับผม
นะครับ Audio Device
ก็ถ่ายคลิปยังไม่ได้ลงเลยลูกค้ามาซื้อแล้วนะครับสองดอกคลิปไปแล้วนะครับสองดอกก็ท่านที่จองไว้รีบมาเอานะครับไม่งั้นผมจะขายหมดก่อน
นะครับผม
บองเลือกเอาเลยเลือกคู่คู่นั้นแหละบอง คู่นั้นแหละครับผม คู่นี้มันจะมีขอบดำอ่ะ
นะครับ นะครับตัวนี้เป็น Audio Device เหมือนกันเลย
เหมือนกันเอาเอาเอาเป็นว่าเรามีแปดดอกตัวนี้
นะครับ นะครับไปดอกนะครับ
อ่ะผ่านเลย
แล้วก็ไปหกศูนย์นะครับหกศูนย์ดอกละ
ดอกเดิมๆ
สองดอกดอกละสองพันสองร้อยบาทนะครับนี่
สองพันสองร้อย บาทดอกเดิมๆนะครับเดิมๆสวยเลย
ดอกเดิมๆนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเดิมสวย
จะมีมีกี่ดอกสามดอก
ไอ้ดอกเดิมมีสามดอกดอกซ่อมมีสองดอก
ดอกซ่อมขายไปแล้วขายไปแล้ว
ดอกซ่อม ดอกซ่อมขายไปแล้วนะครับเหลือสามดอกนะครับท่านใดเอาก็ทักมาก็แล้วกันนะครับ
Challenger ตัวหกห้าศูนย์ก็คือ
นะครับ
Challenger หกร้อยห้าสิบวัตต์นะครับผมเนาะ
นะครับผมนะครับ
ดอกละ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นเอาขายทางนี้ก่อนเลยพี่เป้วนมา
นะครับ นะครับอันนี้นะครับเป็น
หันมาหันมา
เอ่ออะไรนะ
หันราคาราคาแปะอ่ะเห็นชัดไหม
ดอกละพันเจ็ดครับผมนี่
ดอกละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทตัวนี้เป็น
นะครับ
อี เอ็ม นะครับ
นะครับ
P Audio หกร้อย
ดัง
วัตต์
นะครับมีอยู่หนึ่งคู่นะครับ
ไว้สี่นิ้วเนาะ
ไว้สี่นิ้วนะครับตามนี้เลยนี่ครับผม
ดอกเดิม ดอกเดิมฮะ
<laughs> อะไรนี่
อะไรจะเกิดมานี่
อะไรจะเกิดนะครับ
อ่ะ
นะครับอ้าวเอาออกนะครับผม
โอ้โหตัวนี้ไว้เดี๋ยวดูไว้ก่อนว่าไว้สี่นะครับ
นะครับ ไว้สีครับผมนี่นะครับ
โครงโครงโครงหล่อสวยนะครับโครงหล่อสวย
นะครับ ต้องสวย นะครับ เอาไปใส่หน้าเปิดนี่
ดอกละหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นอ่ะ
ต่ำๆเลยครับผม นะครับ
อันนี้ใช้ได้ไหม
ตัวนี้เดิมหนึ่งเสียหนึ่งนะครับที่เราเคยลงไปแล้วตัวนี้ขอคู่ละพันเก้าร้อยบาทนะครับนี่
คู่ละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
มันเดิมนะครับอันนี้อันนี้ดังนะดังไม่เบียดนะแต่ตัวเนี้ย
โอ้
เดิมแต่ดอกขาด
ราคานี้ คู่ละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
นะครับ นี่ครับตึงๆเลยนะครับขาดตึงๆนะครับ
อ๋อ ดีหนึ่งเสียหนึ่งแต่ดอกดอกที่เสียยังไม่เคยแกะซ่อมผ้ายังสวยหมวกยังสวยอยู่เข้าใจตรงกันนะพี่น้อง
นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็น M ไอ
ดอกอะไร
เอ็ม เอฟ นะครับ
อ่ะว่าไป
ไอ เอ็ม เอฟ ของ P นะครับผม
P Audio ใช้ได้ไหมพี่เป้
นะครับ ตัวนี้ห้าร้อย หนึ่งพันวัตต์ตัวนี้นะครับดังนะครับ
กี่กี่กี่บาท
ตัวนี้นะครับ
อู้ดอกเดิมตัวนี้
มันเป็นหลักร้อยนะครับไม่ใช่กี่บาทนะครับผมนะครับ
โอ้หกร้อยบาทเท่านั้น
หกร้อยบาทนะครับ
ใครมาเปะราคาเก้าร้อยไม่ใช่บอกเปะกลับหัวบ่
เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับอันนี้หวยนะครับสามตัวนะครับ
อ๋อ ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์เก้า
นะครับหกร้อยบาทเท่านั้นเอง
ติดเฮ้ยบางปูน
นะครับ
ข้างกรมซะเลย
กังกรมอะไรนี่นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมว่าดอกมันหนักเหลือเกินนะครับผมก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องยกนะครับโอ้ตัวนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับตัวนี้ใช้ได้นะครับ
โอ้เละเลย
นะครับราคา หนึ่งพัน บาทนะครับเคยลงไว้แล้วนะครับ
ดอกของอะไร พี อาร์
พี อาร์ Audio นะครับ System นะครับผม
เออนาดี
ดอกพันสองร้อยวัตต์เด้อนะครับ
พันสองร้อยวัตต์
นะครับดูหน้าดอกก่อนนะครับผมสวยไหม
หน้าดอกทำไมดำๆอย่างนี้ไหนเงยมือมาดูสิ
นะครับหน้าดอกครับผมนี่
เออดำดำ
นะ <laughs> ครับ
อ่ะ
อ่ะนะครับใช้ได้
เอาเป็นว่าพี อาร์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ดอกส้มใช้งานได้ปกติหนึ่งพันบาทเท่านั้นยังไม่รวมจัดส่งโอบอ้อมเอ้าทำไมทำอะไรถูกเทหกร้อยบาท
นะครับ นะครับหนึ่งพันบาทนะครับ นะครับต้น หกร้อยบาทนะครับทรัมป์นะครับตัวนี้เป็นโครงโลเด้อ
เงือบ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 เฮ้ยราคานี้เงือบเงือบเงือบหมด
นะครับ นะครับ ให้ เอฟ ซี ไปซ่อมเองนะครับผม
หกร้อยบาทเอาดอกเสียนะครับผมหกร้อยบาท
ดอกเสียครับ นี่นะครับแต่ดอกเดิมนะ
อ่ะวางไปทางนู้นก่อนวางไปทางนู้นดอกเสีย
ดอกเสียนะครับผม ตัวนี้ดอกเสียเด้อหกร้อยบาทนะครับผม
ดอกทรัมป์สิบแปดนิ้ว
นะครับ นะครับ
วอยเสียหกร้อยบาทเท่านั้น
นะครับผม
อ่ะดอกข้างล่างนี่เสย
ข้างล่างนี้นะครับผม
ได้เช็คหรือยัง
เอ่อตัวนี้ได้เช็คไม่ทันเออดังนะแต่ว่ามันไม่มีราคา
อ่าไม่เป็นไรดอกนั้นข้ามไปก่อนท่านใดหาเดี๋ยวค่อยทักมาละกันอันนี้
นะครับ นะครับ ครับผมไอ้นี่นะครับมีอยู่สี่ดอกนะครับนี่
ดอกเสดย
ดอกลำโพงครับผม
เย่ติดเฮ้ย
นะครับนี่นะครับ
ดอกตัวนี้ไอของของ
สวยๆ
เอ็น พี อี
นะครับ เอ็น พี อี
เอ็น พี อีรุ่นพี
นะครับ
เอส หนึ่ง แปดสองสี่เอ็น
นะฮะ
พี ตัวนี้เดิมทุกดอก
เดิมทุกดอกสวย
เดิมทั้งสี่ดอก ดอกละเท่าไหร่
ดอกละพันห้า
ดอกละหนึ่งพันห้าร้อยบาทเท่านั้นโอ้ถูกเถ
นะครับ นี่ครับนี่นะครับ
ถูกจะนับ
ลิตรๆนะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทเท่านั้น
เออเอาไปใส่ตู้นี่ดังแน่นอน
อ๋อ ดูดูหน้าตัวนี้หน้าตัวนี้น่าจะดำ
นะครับ นะครับไหนครับ
ดีนี่นี่นี่ให้ลูกค้าดู
นี่ครับผมโอ้ นะครับเอา
ตัวนี้ผมจำได้ว่าสวย
หนึ่งสองครับ
เอออันนี้สวยจริง
สวยจะนับ
สวยนี่
สวยเดิมนะครับไว้เดิมนะครับผม
สวยสวยสวย
นะครับท่านใดเอาก็
เดิมเดิมครับไว้เดิม
ทักมาก็แล้วกันนะครับผม
เอ็นพี อี เอ็น พี รุ่นนี้นะครับหนึ่งแปดสองสี่ดอกละหนึ่งพันห้าร้อยบาทเท่านั้นอ่ะต่อเลยเร็ว
นะครับ นะครับผมอ่ะ ทางขาวครับผม
เร็วเร็ว ทางขาวใบเท่าไหร่
ใบละสี่ร้อยครับผม
ใบละสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะ
นะครับยังไม่รวมส่งนะครับแล้วก็มาที่ตู้ตู้นี่เลยนะครับ
นะครับ อบอ้อม
อบอ้อมนะครับ
มาติน
มาตินนะครับผมจะเป็นแบบนี้เลยนะครับตะแกรงตะแกรงหน้าฟิลเตอร์อ่านี่นะครับผมตัวนี้นะครับ ไปพร้อมดอกเลยขอ ดอกละใบละสองพันนะครับพร้อมดอก
ใบละสองพันบาทเท่านั้น
นะครับใบละสองพันบาทเดียวนะครับผมโอ้นะครับตัวนี้เป็นดอกอบอ้อมโครงหล่อเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาทางเข้า
เอาโครงปั๊มนะครับเป็นดอกอบอ้อมโครงปั๊มนะครับยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ
ไว้กี่นิ้วไว้กี่นิ้ว
ตัวนี้ไว้สี่นิ้วนะครับใหม่ๆเลย
ไว้สี่นิ้วไม่เอี่ยมเลย
นะครับ ฝุ่นเฉยๆนะครับ
อ่ะตู้มาติน
ตู้มาตินตัวนี้เป็นไม้ เอ็ม ดี เอฟ นะครับนะครับ
เสียงดีนะครับตัวนี้เสียงดี
เสียงดีนะครับ
ใบละ
สองพัน บาทพร้อมดัง
พร้อมดังพร้อมดอก
นะครับพร้อมดอกแล้วก็ตะแกรงแบบนี้เลย
บีม
บีมนะครับเหมาเลยครับถ้าได้เหมามีไหมครับ
บีมห้าตัว
นะครับ
ใช้ได้หนึ่งตัว
นะครับ
ตัวอื่นไฟเข้ามั่งอะไรมั่ง
ครับ
อ่าหลอดติดแต่ไม่ทำงานเหมาห้าตัวเท่าไหร่
ครับ เท่าไหร่ดีครับขายเอา
เดี๋ยวทักมาในไลน์
นะครับนะครับผม
โทรมาก็ได้
นะครับอันนี้นะครับดอกมีโอนะครับของ พีเอ
Neo P P Audio กี่วัตต์หนึ่งพันวัตต์
นะครับ หนึ่งพัน วัตต์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ใช่ไหม หนึ่งพัน วัตต์ที่แปดโอห์ม
หนึ่งพันวัตต์ที่แปดโอห์ม
นะครับ
ซื้อทางทางฝาด้วยนี่
ในนี้นะครับสวยเลยเดิมๆนะครับ
ดอกละเท่าไหร่
ดอกละ สองพัน บาทนะครับ
สองพันบาทเท่านั้น
คู่ละ สี่พัน นะครับ
คู่ละสี่พัน
นะครับผมนะครับท่านใดเอาก็ทักมา
อ่ะอันนี้อะไรเจ็ดร้อยนี่ดอกโครงรออะไรเจ็ดร้อยเม่นบอก
ตัวนี้นะครับดอกโครงโลนะครับผมเป็น
เจ็ดร้อยบาทเท่านั้น
นะครับไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับเป็นนี้เป็นวอยสามนะครับนี่นะครับ
ไว้สามนิ้วดอกละเจ็ดร้อยมีอยู่หนึ่งคู่
ครับ ไม่มีเบียดนะ นะครับไม่มีเบียดนะ
ดอกละเจ็ดร้อยบาท
นะครับ
ถ้าท่านเอาหนึ่งคู่หนึ่งพันสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเนาะราคานี้เลย
นะฮะนะฮะนะฮะ นะครับ
ถูกๆ
เอาเอานาโนวาตัวนี้ก่อนครับผมนี่นาโนวาเสียนะครับตัวนี้
เสีย
นะครับเสียเลยแต่ดอกเดิม
เอา แต่แต่ยังไม่เคยแกะเลยนะนี่ว่ายังไม่เคยแกะอ่ะ
ยังไม่เคยเกะเลยครับ ผ้าสวยมาก
นะครับผม
ตัวนี้ขอห้าร้อยบาทนะครับผม
ฮะนาโนว่าห้าร้อยบาทเอาไปเอาไปเปลี่ยนไว้เองหนึ่งพันวัตต์
ห้าร้อยบาทนะครับ นะครับผมนะครับห้าร้อยบาท
อ่ะดอกกิฟหน่อยสิทำไมราคานี้อยากจะรู้จังเลย
นะครับดอกกิฟตัวนี้ใช้ได้
เจ็ดพันหรือเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยบาทนะครับโครงปั๊มนะครับเมเหล็กสองก้อนเด้อนี่นะครับ
กิฟกิฟกี่นิ้ว
นะครับกิฟสิบแปดนิ้วนะครับเมเหล็กสองก้อน
สิบแปดนิ้วแม่เหล็กสองก้อนโอ้โอ้จะนับ
นะครับ จะนับเจ็ดร้อยบาทนะครับผม
ไหนเอ้า
ดอกเดิม
เจ็ดร้อยบาท
นะครับดอกมันซ่อมแล้วนะครับ
ดอก ดอกเอาไว้เสียไหม
โอ้ยไม่เสียครับ
ใช้ได้บ่ เช็คหรือยัง
ใช้ได้ไหม เช็คแล้วนะนะครับ
เช็คแล้วใช้ได้ไหม
เช็คเช็คแล้วจนถามราคาแล้วว่า
เสียหรือใช้ได้
ใช้ได้ไหม นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับผมนี่
เจ็ดร้อยบาท
นะครับ โอ้เสีย
นะครับเอาเจ็ดร้อยบาทเสียท่านเอาไปเปลี่ยนไว้เอง
นะครับ <laughs> นะครับ
อืม เอาลูกพี่อะไรนี่เอาไปใช้หน้าร้านไปเอาวางไปทางโน้น
นะครับ นะครับวางครับนู้นครับ
อ่ะดอกนี้มา
นะครับดอกอันนี้
เอ เอส
นะครับเดี๋ยว
เอาราคาหายไปไหนเยอะแท้
สักครู่นะครับ ตัวนี้หนึ่ง
ดอกเดิม
ดอกเดิมนะครับพันห้าร้อย
ทำไมราคาหายแท้
หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับผม
เอ เอส หนึ่งพันห้าร้อยบาทเดิมๆเลยนะนี่โอ้โห
นะครับ ดอกเดิมเดิมนะครับนี่ เดิมๆสวยๆนะครับ
อันนี้อะไรนี่
นะครับเดี๋ยวผมจะให้ เอฟ ซี ไปใช้นะครับ
อันนั้นขยับไปโน่นหน่อย
นะครับอีกหนึ่ง
B บี เอ็ม ไปแล้วนะครับบีเอ็มสิบห้านิ้วไปแล้วเดี๋ยวประกอบตู้ให้พระอาจารย์
เวียนไปแล้วครับสี่ดอกนะครับ ตัวนี้นะครับผมดอกเดิมๆนะครับนะครับคอเดิมๆนะครับดังปกติเลยนะครับ
เอาไว้ยังดีอยู่
พอยังดีอยู่นะครับ
ไว้ยังดีแต่ผ้าแตกผ้าขาด
นะครับผ้าแตกผ้าขาด
โอ้ตัวนี้ไว้ห้านิ้ว
นะครับตัวนี้วอยห้านิ้ว
ตัวนี้ไว้ห้า
นะครับ
โอ้ตัวนี้ไว้ห้าจริงๆ
บอยห้าครับบอยห้าตัวนี้
ตัวนี้ไว้ห้า
นะครับเอา
ผ้าแตก
นะครับเอาเท่าไหร่ดี
เอาไปซ่อมเองสามร้อยบาท
สามร้อยบาทนะครับผมอ่ะนะครับ
สามร้อยบาทพอ ไว้ห้านิ้วไว้ยังดีใช่ไหมเคลียร์ดูเลยยัง
นะครับ
โอ้ไว้ติดติดกักดักเอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทสามร้อยบาท
นอตีครับ นะครับ สามร้อยบาท นะครับอ่ะนี่สิบห้านิ้วเสียครับผมเสียทั้งคู่เลยนะครับตัวนี้
สิบห้านิ้วเสีย
ครับผมเสียทั้งคู่เลย
เอา
เอาเท่าไรดีนะครับ
ดอกดอกละหนึ่งร้อยบาท
ตอนนั้นหนึ่งร้อยครับเสียครับนี่
อ่ะดอกละหนึ่งร้อยบาทสิบห้านิ้ว
ครับ นะครับรู้นะครับนี่นะครับเราเอาไปเลยเอานะครับดอกละหนึ่งร้อยบาท
อ่ะ ดอกละหนึ่งร้อยบาทสิบห้านิ้ว
นะครับค่าส่งดอกละร้อยครับ
ตามนี้เลย
นะ
ค่าส่งค่าส่งคู่ละสามร้อย
นะครับผม <laughs> นะครับตัวนี้นะครับเป็นอะไรนี่
ค่าดอกนะ
ยี่ห้ออะไรนี่ไหนอ่ะยี่ห้อ
ตัวนี้น่าจะนาโนวา
นะนั่นว่าไหมเสียครับผม
ข้างล่างใช้ได้ไหม
นะครับ ข้างล่างก็เสียครับผมนี่
เช็คแล้วใช่ไหม
เช็คเร็วครับ
คู่ละเจ็ดร้อยหรือดอกละเจ็ดร้อย
ดอกละเจ็ดร้อยครับ
ดอก
ก็เท่ากันเลย
อ่ะเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยบาทนะครับผมแต่ว่าผ้ามันเดิมหมดเลยนะก็ยังไม่เคยแกะนะครับยังไม่เคยแกะนะครับ
นะครับผม ผ้าสวยมากอ่ะ อ่ะ
นี่ไม่เบียดนะแต่ไม่ดังนะครับก็ได้ตีเสียครับผม
ครับผม อ่ะทางโน้นอะไร
นะครับทางนู้น
เอามาดูสิเนื้อน่ะแปดร้อยอ่ะคืออะไร
ตอนนี้ยูโรเทคนะครับผมยูโรนะครับนะครับตัวนี้ดังนะครับผมตัวนี้ดังเลยนะครับผม
พี เอ ยูโร ไว้กี่นิ้วพี่เป้โอ้ตัวนี้เดิม
ไว้สี่นิ้ว เดิมนะครับ
ตัวนี้เดิมเดิมเลย
เดิมเดิมนะครับนี่เดี๋ยวถ้าขายไม่ได้ไงผมผมจะเอาไปจัดชุดนะครับ
โอ้ ยูโร ไหนคอคอ
นี่ครับขอขอเดิม
คอเดิมเดิมจริงนะครับตัวนี้แม่เหล็ก
เดิมจริงนะครับ ขอเก้าร้อยบาทเองพอนะครับ
ตัวแหวนดอกแม่เหล็กเก้าร้อยบาทนะครับดอกยูโรอ่ะ
นะครับผม อ่ะนะครับ
สนใจดอกอื่นทักมาทักมาทักมา
ตัวนี้ก็ดังนะ
ขายสิบห้านิ้วนั่นหน่อยสิพี่เป้ขายสิบห้านิ้วนั่นหน่อยสิ
ตัวนี้ตัวนี้แปดร้อยบาทนะครับ
สิบห้านิ้วเอายังไม่ได้แกะเลยเอาเดี๋ยวขายรอบหลังก็ได้สิบห้านิ้วสิบห้านิ้ว P Audio อ่ะลูกพี่มีใครอยู่แถวหน้าร้านไหมอยู่ไหนกันหมด
ไหนว่ามี ไหนว่ามีคนจองไว้
กลับบ้านหรือยัง
นะ
ไม่ไม่มีใครจองเลย
น่ะ นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นนะครับอบอ้อมนะครับดอกนุ่มนี้เลยนะครับตัวนี้ดังนะครับผมแปดร้อยบาทพอ
แปดร้อยบาทอบอ้อมโอ้ใช้งานได้
นะครับ อบอ้อมนะครับ ใช้งานได้นะครับไม่มีเบียด
ดอกละแปดร้อยบาท
นะครับดอกละแปดร้อยบาทเท่านั้นเอง
เอาสงสัยกลับบ้านหมดแล้วนะครับผม
นะครับผมอ่ะเราก็กลับบ้านเลยครับผมอ่ะโอเคครับผมนะครับ
เอา ก็ไม่มีใครอยู่เลยเรียก
นะครับ
แต่ละคนเนาะ
นะครับ
ก็จ่ายค่าแรงตามราคานั่นแหละ
นั่นแหละครับผมอันนี้นะครับเอาไปนะครับแปดร้อยบาทนะครับผมนี่
ครับ
พี เอ็ม บี เอ นะครับยังไม่ทำความสะอาดนะครับแต่ดังนะนะครับเอาไปเปลี่ยนสไลด์สองตัวนี้ดังเลยนะครับ
อ่ะแปดร้อยบาทเท่านั้น
เป็นสไลด์แปดร้อยบาทเท่านั้นเอง นะครับอ่ะวันนี้ทางส่วนสินค้าในร้านนะครับผมไม่ไม่เอา
เยอะมากๆครับดูท่านดูมาดู
นะครับ นะครับ
แรงไปหรือเปล่าไอ้มาดูนี่
นะครับผมเอาอะไรดีนะครับ
อ่าเอาเป็นว่าเอาเป็นว่านินดำก่อนแล้วกัน
นินดำนะครับผม
นินดำ
นินดำสิบสองนิ้วดอกเดียวนะครับนี่
สิบสองนิ้วมีมาดอกเดียว อ๋อของเอี่ยมละออ
ดอก เนาะเอี่ยมละอ
นะครับเอี่ยมละออนี่
นะครับวอยสาม
ดอกดอกส้มใช้งานได้ไหมบอง
ใช้งานได้ครับผม
เช็คหรือยัง
ยังไม่ได้เช็คแต่ว่าใช้งานได้นะครับ
โอ้ตายละพี่น้อง
นะ
พี่น้องเรา
เช็คไม่ทันนะครับผม นะครับ
อ่ามีใครว่างไหมครับผมมาเดินตามนงโคนเอ้ยได้ยินไหม
นะครับเอานี่ก่อนครับอ่ะมีโอนะครับนี่
โอ้โหเหนื่อยแต่
นะครับนี่ หนึ่งพันบาทนะครับผมนี่นะครับมีอยู่หนึ่งคู่
อะไร
คู่ละคู่ละสองพันนะครับดอกละหนึ่งพันบาท
ดอกละหนึ่งพันบาท
นี่ก็ได้เอานะครับเบาๆเลยนะครับผมนี่นะครับ
อ่ะ
นี่นะครับ
หมดอารมณ์เลยโอ้
นะครับ
เซ็ง
นะครับ
ผ่าปีตูหนูเฮาเตเวียมันกระเร่อเต
นะครับ
เอาพี่เป้ขายคู่นี้ไปไหนเจ๊ เองเองเองรอเช็คตามเราจะให้มาเดินเช็คตามคนหนึ่ง
นะครับตัวนี้ พี เอนะครับ
เอาเอาเป็นว่าขายคู่นี้จบเลยไป
นะครับพันสามร้อยบาทนะครับผมนี่นะครับสามร้อยวัตต์อันนี้โตโดยสามร้อยเอ็ดนะครับผม
เหนื่อยแล้วยังไงให้ เอาน่าจะซ่อมมาหนึ่งดอก
เดิมๆนะครับ
ตามที่ดูคอ
ส้มส้มไหม
ตัวเนี้ยเดิมตัวนั้นอะคอคอไม่สวย
นะครับ นะครับผมอ่ะ
เอาเป็นว่าคู่ละสองพันห้าร้อยบาทนะครับผมอ๋อ
นะครับผมเอามาดู power นะครับ
ตัวตัวนี้เคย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 ลงละ
เคยลงแล้ว นะครับอ่าเดี๋ยวมาดู power หน่อยครับผม
ให้มาแพ็คอันนี้ก็ไม่ได้แพ็คนี่
นะครับตัวนี้นะครับผม อี คิว เอ้ย cross มาใหม่ครับของ เอ็น พี อี นะครับมีอยู่สองตัวตัวละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสวยๆเลย
หันในหน้ามาชัดๆหน่อย
นี่นะครับ ดอกละ หนึ่งพัน เอ้ยไอตัวละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับจะเป็น
เป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์
นี่ เอ็กซ์ แอล อาร์ เลยนะครับผมนะครับท่านใดเอาทักมาแล้วกันนะครับผมมีอยู่สองตัวนะครับแล้วก็
อีคิว อะไร
อี คิว Hot อะไร
โฮกุโทน
โฮกโทนนะครับผม
หนึ่งพันสี่ร้อยบาทสไลด์ยาวตัวนี้ใช้งานปกติเช็คแล้ว
หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะครับผม ใช้งานปกตินะครับตัวนี้
มันไม่เห็นข้างในนะดิถ่ายอย่างเงี้ยเออมันขายยาก
นี่ข้างใน นะครับเดี๋ยวผมยกให้ดูนะครับแป๊บนึงนะครับยกยกให้ดูข้างในเลย
ลูกค้า ตัวนี้เคยลงรอบหนึ่งแล้วมั้งแอคเตอร์
เคยลงนานแล้วครับนานแล้วนะครับ
แอคเตอร์สี่พันบาท
ตัวนี้เลยนะครับนี่นะครับ
นี่หม้อแปลงใหญ่สี่พันบาท
นะครับ นะครับ
เอ๊ไม่แน่ใจว่ามีลูกค้ามัดจำหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเอาเป็นว่าขาย สี่พัน บาทถ้าท่านใดมัดจำโอนมาไว้
นะครับ
ก็ทักมาในไลน์แล้วกัน
ทักมา นะครับบางทีก็อาจจะเราอาจจะลืม
ตามนี้ตัวนี้เป็น power amp ster นะครับ เป็นเฟสสิบ สิบ N
บี ยี่สิบ บี ยู แซด ครับผม
บี ยู แซด เนาะอ่ะโอเคครับผม
นะครับ บี ยูแซด นะครับผม นะครับข้างละสี่คู่นะครับ
ประมาณนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะ
อ่ะนะครับหน้าลายนะครับท่านใดเอานะครับท่านใดหานะครับตัวนี้เอ็กเตอร์นะครับผมนะครับเอ็กเตอร์ตัวนี้นะครับ
พี่
สามพันห้าร้อย บาทนะครับใช้งานปกติเลยนะครับตัวนี้ใช้งานปกติไฟขึ้นปกตินะครับผมตัวที่สองนะครับเป็น พี เอ สามร้อย วัตต์ตัวนี้ของอะไรนะ
Engineer
Engineer นะครับ สามพันสองร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับมีตำหนินะครับ ช่องหนึ่งสองนี่ออกนะแต่เบานะครับผมแล้วก็ช่องสามเอ้ยช่องห้าเนี่ยไม่ออกนะครับนอกนั้นใช้งานปกตินะครับ แล้วก็อะไรนะเขาเรียกอะไร
อี คิว อี คิว
อี คิว ก็ใช้งานปกตินะครับผมซ้ำ
ตัวนี้มี Echo Delay อะไรไหม
ครับผมมีครับผม
ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ออกออกไม่แรงแต่ออกออกออกแต่ออกหน่อยนะครับ ออกหน่อยมาก
อ่ะอ่ะอ่ะ
นะครับ แต่ไม่เป็นไร
อ่ะ เอ็น พี
นะครับ เอ็น พี อี นะครับตัวนี้ สามพันแปดร้อย บาทนะครับตัวนี้
ห้าร้อยห้าสิบวัตต์
ห้าร้อยสิบวัตต์ตัวนี้ใช้งานปกติเลยนะครับไมค์ก็ออกปกติทั้งหมดเลย
อ่ะด้านล่าง
นะครับตัวล่าง
ของเทคนา
เทคหน้านะครับ ตัวนี้ สี่พันสามร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ไมค์ออกปกติไหนออกปกติ
เสียงออกปกติ
นะครับออกปกติเลยนะ ครับ
Echo Delay ใช้งานได้
นะครับ
แปดร้อยห้าสิบ
นะครับ
วัตต์นะครับผมด้านล่างโอแรง
นะครับ นะครับ ตัวนี้มาใหม่นะครับ มาเมื่อเมื่อเมื่อประมาณบ่ายๆนี่แหละครับผม
บอกให้ดูการเช็คดอกลำโพงลูกพี่เอ้ย อ่ะขายไปหน่อยนึง
นะครับ นะครับ สี่พันสองร้อย บาทนะครับ
มันยาวแล้ว
ตัวนี้ K-Tech นะครับโคด K-Tech นะครับ ตัวนี้ สี่พันสองร้อย บาทนะครับแปด เจ็ดร้อยวัตต์ที่แปดโอห์มบอกใช่ไหม
ใช่ตัวนี้เจ็ดร้อยวัตต์ที่แปดโอห์ม
นะครับตัวนี้ นะครับดันดันกลางข้างละสองถึงสามดอกได้นะครับ ตัวนี้นะครับ
อ่า
Microtech นะครับ Microtech ตัวนี้นะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ รุ่น
เอ็ม ที แปดร้อย
นะครับผมอ่ะถ้าได้หาก็จัดมานะครับผม
Pro Euro เอ็ม บี
นะครับ เอ็ม บี นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ตัวนี้ เอ็ม บี แปดพันแปดร้อย นะครับผม สิบแปดคาราซีเลยนะครับ
สภาพสวยเลยนะครับตัวนี้
สภาพสวยนะครับ
ทางนั้นนะคืออะไรหน้าทองทอง
นะครับ ตัวนี้ Modify นะครับ เอ็ม ซี ห้าพัน
เอ็ม ซีห้าพัน
วี แซด นะครับ ตัวนี้ เก้าพันห้าร้อย บาท ตัวนี้เดิมนะครับ
เออ
ไส้ในเดิมทั้งแท่งเลยนะครับผมอ่ะ
อ่ะ แล้วไอซีแท่นทางโน้นล่ะ
แท่นทางนู้นนะครับก็
แท่นละเท่าไหร่
แท่นละ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับผม
รุ่นเอ็ม ซี ห้าพันเนาะ
เหมือนกันนะครับรุ่นเสียพันแก่
อ่ะ
มันมีเดิมมั่งไม่เดิมมั่งนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ
อ่ะ
ก็ พี พี สามนะครับกราฟออดิโอนะครับผมนี่นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย มีอยู่สามแท่นเนอะนะครับ ถ้าเหมาสามแท่นนะครับ ก็มีราคาพิเศษแน่นอนนะครับแถมเสื้อหนึ่งตัว
ข้างล่าง ข้างล่าง modify
ข้างล่างเป็น Modify นะครับผม Modify พี เอ็กซ์ แอล สามพันหกร้อย นะครับผมตัวนี้นะครับ สิบแปดข้างละสามถึงสี่ดอกนะครับสบายๆเลย
หม้อแปลงสองลูกนะครับแท่นนี้
นะครับเจ็ดเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับผม
อ่ะโอ้สี่สองพันสองแท่นหนึ่งสิ
อ่ะ สี่พันสองนะครับผมตัวนี้ เอ็น พี อี นะครับผม เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ขับกลางข้างละ สามถึงสี่ ดอกนี่สบายๆเลยนะครับผมตัวนี้นะครับโปรยูโรเทคตัวนี้นะครับ
อืมอ่ะ modify
หกพัน บาทนะครับ ตัวนี้ อาร์ เอส หกพัน นะครับ สิบแปดนิ้วข้างละ สองถึงสาม ดอกนะครับ
จะ
อันนี้ติดจอง
น่าจะรุ่นก่อน
นะครับ ติดติดจองแล้วนะครับ
ตัวนี้เอาใครจอง
พระครูมาจากบวรรัตน์นะครับผมนะครับจำได้ไหมครับ
จำไม่ได้เลย
เอานะครับ ตัวนี้พระครูจอง
มัดมีมัดจำไหม
มีมัดก็คุยกันกับเท่าแก่แล้วว่าเขามัดจำนะครับก็ว่างั้น
รอ
ก็เลยยกมาไว้ตรงนี้ครับ
บวรรัตน์บอ
นะครับบวรรัตน์ตะเคียนนะครับผมนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ตะเคียนคอโคนะครับ
ตะเคียนอ๋อ โอเค จำจำอันนั้นไม่ได้จำจำเฟซของพระอาจารย์ไม่ได้
นะครับ นะครับ พระอาจารย์ว่าจำไว้
มันมันน่าจะมัดจำไว้ตอนนั้น
นะครับจำพรรษาหรือเปล่าครับนี่
อ๋อต้องต้องต้องแยกออกเด้อเดี๋ยวจบคลิปแยกออก
นะครับผม นะครับตัวนี้ทาดานะครับผมเทอร์โบห้าพันตัวนี้
อันนี้ของอะไร
เก้าพันแปดร้อย บาท สิบแปดคาราซีนะครับ ตัวนี้นะครับ พี ดับเบิลยู นะครับของเสียวายุนะครับผมตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้บริด เอ บี บริดนะครับผมนะครับท่านใดหาก็ทักมาก็แล้วกันนะครับผม
มิกมิกใช้ได้ไหม
มิกนะครับผมใช้
ซาวเบส
ใช้ได้ครับผมใช้งานปกติแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับยังไม่มีราคานะครับ
ซาวเบสตัวนี้ Sound base ตัวนี้ขายอยู่
นะครับ
พันเก้าร้อยบาทพอ
หนึ่งพันเก้าร้อยบาทพอนะครับ
sound base
ยังไม่รวมส่งนะครับ อันนี้เอฟเฟกต์ออกปกตินะครับนี่นะครับเอ็ม
อ่ะ mix อีกสองตัว
บี เอนะครับ มิกมิก เอ็ม บี เอ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใช้งานปกติเลยนะครับ ไม่มีข้อแคกเลย
ปกติทุกอย่างนะครับตัวนี้
นะครับ ไม่มีข้อแคกนะครับ ตัวนี้ขายในราคา สามพันสามร้อย บาทนะครับ ถ้าเราทักมาก็แล้วกันนะครับผมนะครับเอ่อตัวนี้ขายเมื่อวานแล้ว เดี๋ยว เอฟ ซีถามสองพัน
สองพันบาท
บาทนะครับ ถ้าจะเอา ตัวนี้นะครับไมลอยนะครับ
ไม่ลอย
ชัวร์ ยี่สิบสี่ ดี นะครับ ตัวนี้เลย
มีโลโก้
มีโลโก้นะครับ
อ่ะด้วย
ตัวนี้เหลือหนึ่งอันแล้วนะครับ ผมท่านใดหาอยู่นะครับรีบทักมา
หนึ่งพันเก้าร้อยบาทเท่านั้น
หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ลูกไม้สวยๆเป็นมือหนึ่งนะครับ เป็นมือหนึ่งเลยนะครับผม
อืมเอา
นะครับทับ
เอาขายขายไม้ตัวนี้
นะครับโอ้ย
ไอ้นั่นลงเมื่อวานหมดแล้ว
อ๋อ
อ่ะ
ไม้นะครับตัวนี้ ยู อาร์ สิบสอง ดี นะครับ สองพันห้าร้อย บาท ตัวนี้ก็ใหม่เลยนะครับ มีชุดยายสาวให้นะครับผมนี่
ครบเลยชุดใหญ่สาวหน้า
นะครับครบเลย
ตัวนี้เสียงดีมากรับไกล แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรนะครับผม
สบายๆเลยครับหนึ่งร้อยเมตรนี่สบายๆแน่นอนนะครับ ฟันหัวได้เลย
เอาขายขายตัวล่างนี่ก่อนตัวบนขายแล้ว
นะครับ นะครับ ตัวนี้ปริโรเทคนะครับ
ตัวนี้
ตัวนี้นะครับรุ่น สี่แปด สี่ สี่แปดศูนย์ศูนย์ นะครับ Q นะครับ
ตัวนี้สี่ Channel
นะครับ สี่ Channel นะครับแปดคัน
แปดพันเก้าร้อย บาท
นะครับ
ตัวนี้ แปดร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์ม
อ่าสเปคเดียวกันกับอะไรนะ เอ็ม ที นั่นแหละครับ
เนี่ย เอ็ม ที สี่พันแปด
ใช่ครับ สเปคเดียวกันเลย
สเปคเดียวกันแต่ราคาถูกกว่ามาก
นะครับผมนะครับ
น่าจัดแนะนำเลย
นะครับ จัดเลยครับผมอ่ะนะ
แอลสองพันสี่
โรเยนนะครับผม แอล สองพันสี่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมท่านใด
ตัวนี้เดิมๆ
เดิมๆไม่เคยซ่อมนะครับ
ตัวนี้เดิมๆ จำได้เลยแกะดูแล้ว
นะครับ
เอาเอาเป็นว่าน่าจะอ้อขายตัวนี้หน่อยเครื่องปรุงเผื่อท่านใดสนใจ
นะครับ อันตัวนี้เป็นไมโครเทคอันนี้เป็นอะไร
เย่เมกาเทค
เมกาเทคไมโครเทคค่ะ
เมกาเทคตัวนี้เป็น mid high นะครับตัวบนเป็น
mid high
mid high
นะครับหนึ่งหนึ่งพันร้อย
หนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
นะครับ
ตัวนี้เป็น sub เมกาเทคนะครับผม
low นะครับราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากันเลยนะครับราคายังไม่รวมส่ง
นะครับผม อันนี้โครสนะครับมาใหม่นะครับ
อ่ะ ตอนฮอตร็อกแปดร้อยบาท
ฮอตร็อกแปดร้อยบาทนะครับ ตัวนี้นะฮะอี
อี คิวอ่ะขาย
คิว
อี คิว เลย
อี คิว พันเก้าครับผม
อี คิว ดี วี เอ็กซ์ ตัวนี้ ยู เอส เอ นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยบาท
นะครับผม
น่าจะปิ้นนอนหรือเปล่าไม่ได้แกะดูนะครับผมไม่แกะนะครับ
นะครับผม
ถ้าถามว่าให้แกะผมไม่แกะท่านซื้อไปแกะดูเอง
นะครับ
ไม่เกี่ยวกับผมนะครับ ผมมีหน้าที่ขาย
C นะครับ C ตัวนี้นะท่านเอาเยอะนะครับ ทักมาแล้วกันนะครับเจ็ดสิบบาทตัวละเจ็ดสิบบาทนะครับผมคอมแหลมแหลมแหลมต้องแปด
ชุดละเจ็ดสิบบาทคร่อมแหลม
driver ได้หมดเลย
อะไรนี่อะไรนี่มาจากไหน
นะครับ ตัวนี้นะครับมาจากไหนครับ อันนี้
เอาแล้วนี่อันนี้มาจากไหนใครทำมาอย่างงี้นี่
เออเขาทำมาเช็คแล้วนะครับผมอันนี้
เอาซ่อมเท่าไหร่นี่
สี่ร้อยโอ้สี่เอ้ยสี่ตัวนะครับห้าร้อยบาทนะครับรวมส่ง
สี่ตัวห้าร้อยบาทรวมส่งตัวนี้
นะครับสี่ตัวตัวนี้
กี่ทาง
ตัวนี้นะครับเป็นอะไรเอ่ยนะครับ
โอ้ละลายมาเลย
มัวแล้วครับผมเป็นแหลมอย่างเดียวมั้ย
มันมาจากไหนเนี่ย
นะครับ มาจากไหนไม่รู้ครับผม
มาจากไอโกดังนาดีซาวซิสเต็ม
น่า น่าจะใช่ครับผมมาจาก
นะครับ
นาดีนะครับ
จากโกดังนาดีซาวซิสเต็มของพี่เป้นะครับผม
นะครับ นะครับ นะครับ
อันนั้นตัวนี้ Input Output น่าจะแหลมอย่างเดียว
เดียวอย่างเดียวครับผมนะครับห้าร้อยบาทรวมส่งนะครับผมท่านใดเอาก็ทักมาก็แล้วกันนะครับ
อ่ะ
มีอะไรอีกไหม
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับของที่เข้ามา
นะครับอันนี้ นะครับแนะนำนะครับ ตัวนี้เป็นหม้อแปลงนะครับนี่นะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับท่านใด เอส เอ อี นะครับผม แปดจุดห้า ลิตร
พี เค เอ็ม แปดจุดห้า ริกเตอร์ โอ้ จับจุดห้อยเอาตัวล่างหน่อย ตัวล่างตัวล่าง
นะครับตัวล่างนี่นะครับผม
ตัวล่างไม่ออกหนึ่งข้าง ขายเป็นราคาช่างเอา
นะครับเป็นงานช่างเลยนะครับ ตัวนี้เลยอ่ะ
โปรยูโรเทคตัวนี้เป็นโปร สี่พันห้าร้อย
นะครับ
เอาเป็นว่า Channel สองนี่ติด protect นะครับขึ้นแดงสัญญาณเข้าแต่เสียงไม่ออก
นะครับติดโปรเทค สัญญาณเข้าเสียงออก
ข้างในเดิมๆ ยังไม่โดนรื้อ ใครรับได้มาเอาเลยครับ
นะครับ
ขายอยู่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นแท่นนี้อ่ะนะครับ
นะฮะนะฮะ สองพันเก้าร้อยบาทเท่านั้นเอง
เปิดเลย
นะครับนะครับ
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวพี่แกจะดูนะครับ
อ่ะก็
เอฟ ซี
มาสวยๆเลย
อ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ ผมก็ยาวพอสมควรละก็สายลำโพงเดี๋ยวจะลงเดี๋ยวจะลงอันนี้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ สิบห้า เมตร สิบห้า เมตรอ่าสี่คูณหนึ่งจุดห้า สิบสาม เมตรสองคูณหนึ่งจุดห้า เก้า เมตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายใหม่จะเป็นสายไม้นะครับ ตัวนี้กี่เมตรเดี๋ยวดูก่อน สามเมตรสองม้วนห้าเมตร ห้าเมตรสองม้วน ตัวนี้เป็นสายสเตอร์นะครับ ขายรวมสี่ม้วนสี่ม้วนนี้ห้าร้อยบาทรวมส่งให้เลยนะครับผม
นะครับ
ก็พร้อมใช้นะครับ เช็คเรียบร้อยทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับอ๋อสำหรับคลิปนี้ร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์ก็นานพอสมควรนะครับ แจ้งตามนั้นแล้วครับจามตามตรงเหมือนที่แจ้งมาทุกคลิป
นะครับ
ทุกครั้งไปก็คือร้านเราไม่มีเก็บปลายทางใด ๆ ทั้งสิ้น
นะครับ
นะครับ โอนส่งเท่านั้น
ครับ
โอนส่งเท่านั้นนะครับผม
ส่งเท่านั้นนะครับผมจำไว้ด้วยนะครับผม
นะ ก็จองลมได้ลม
นะครับ
เช่นเคย จองลมได้ลม
นะครับ
จองโอนเงินมาได้ของตามนั้นแหละครับ ผม
นะครับ
ก็ ครับผมเยอะไปหรือเปล่านะครับ
ครับ
ผม
ครับ
เออ <laughs> เอาเอาเป็นว่าพี่เป้เตรียมตัวพร้อมหรือยัง
เอ่อเยอะไปก็ไม่ดีนะครับ นะครับ นะครับ เขาเอ่อขอบคุณ เอ ซี นะครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับ
เออ
เอ่อยี่สิบห้าเกือบสี่สิบชิ้นนะครับผมนะครับยี่สิบห้าเกือบสี่สิบชิ้นนะครับ
อืม เยอะจริงเยอะจริงนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
แล้วก็คอมเมนต์มาเยอะมากอ่า
ก็ ขอบคอมเมนต์มาเยอะมากแต่ผมไม่ได้เห็นนะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นอะไรยังไงนะครับผม
อ่ะพี่ พี่เป้ไม่มีตังค์เติมเน็ตนะครับเพราะเน็ตที่ร้านหมด
นะครับตังหมดนะครับตอนนี้รอขายของในก่อนนะครับผมนะครับ
ก็รอเงินเดือนออกเนาะสิ้นเดือน
นะครับผมนะครับ
รอพี่เป้รอเงินเดือนออกบอกเดี๋ยวรอเถ้าแก่กลับมาจากกรุงเทพเดี๋ยวเถ้าแก่จ่ายตังค์
นะครับ ครับก็แกไม่กลับมาสักทีเลยนะครับผม
นะครับลำบากหน่อยช่วงนี้นะครับ อยู่กันแบบโอโรดอยากๆนะครับ เมื่อกินข้าวกับเพราหมูนะครับผม
นะครับ นี่ครับผมน้ำจิ้มนะครับก็นี่กินในถุงนะครับสงสารนะครับนะครับ
เนี่ยฮะ อืม รสดีกินกับข้าว
ดีกินกับข้าวนะครับมาเที่ยงนี้ครับผมอ่ะ
อ่ะโอเคนะครับ ผมอ่ะเป็นอันว่าคลิปนี้
ครับผมขอขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับ
กราบสวัสดี เนี่ย